ในสถานศึกษาแล้วอยู่ในตำแหน่งใหม่ ซึ่งเป็นตำแหน่งบริหารเราจะพัฒนางานยังไง พัฒนาคนยังไง พัฒนาบุคลากรยังไง พัฒนานักเรียนยังไง มันจะมีแบบนี้เลยนะคะที่เราจะต้องเขียนลงไป ไม่ใช่แค่เขียนนะคะ ในมุมมองเนี้ยเขาจะถามในเรื่องของการตอบสอบสัมภาษณ์เช่นเดียวกัน ต้องระวังนิดนึงควบคุมอารมณ์แล้วก็ตั้งสติให้ดี แล้วก็ตอบคำถามให้ได้ดีด้วย มันจะเป็นแบบที่เขาอาจจะลองใจเรานะคะ บางทีเขาก็จะดูว่าอาวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์เราได้ไหม หรือว่าความรู้ของเราเนี่ยมันอยู่ในระดับไหนมี ความรู้ความสามารถแล้วเนี่ยเราต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ด้วยนะ ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้โมโหขึ้นมาด่ากรรมการขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะถูกหักคะแนนได้นะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือความแบบ เข้มแข็งทางจิตใจอะ่ะเพราะว่านอกจากความรู้ที่เราต้องเตรียมแล้วนะ เราจะต้องมีความแบบว่ามั่นคงทางจิตใจด้วย เวลาเขาถามเราต้องไม่ตื่นเต้น เราต้องรวบรวมสติให้ได้มากที่สุด แล้วก็เอาความรู้ที่มี มาบูรณาการเข้ากับการตอบคำถามของเราให้ได้อะอันนี้สำคัญมากบางคนน่ะ รู้แต่ว่ามันพูดไม่ได้ หรือว่ามันโยงไม่ได้ หรือว่า มันพูดไม่ออกก็มีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องฝึกการพูดฝึกการตอบคำถามก็คือลองถามเอง ลองตอบเองลองฝึกโต้ตอบเองแล้วลองตอบแล้วลองฟังดูว่าเราตอบรู้เรื่องไหมมันมีนะที่เราพูดแล้วเราพูดไม่รู้เรื่องอ่ะบางคนก็ยังเป็นอยู่ในทุกวันนี้บางคนสอนหนังสืออยู่หรือพูดกับคนอื่นอยู่ก็ยังเป็นงงๆอ่ะฉันพูดอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยฉันพูดถูกไหมโอ้ไม่ใช่ มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆยิ่งถ้าเราตื่นเต้นแล้วเราประหม่าแล้ว ในวงของการสอบสัมภาษณ์ก็จะมีแต่ท่านผอ.เลยนะท่านผอ.เขตท่านผอ.โรงเรียน ท่านรองเขตหรือว่าอะไรแบบเนี้ยนะคะมันจะมีเขาจะเอาตำแหน่งที่สูงกว่าเรามาอยู่แล้วในการสอบนะคะหรือตำแหน่งที่เราจะไป แน่นอนว่ามันต้องเป็นแบบนั้นมันจะเป็นประธานเครือข่ายการจัดการศึกษานายกสมาคมครูเรื่องของการสอบนะคะใครที่ไม่ผ่านในการสอบไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็แล้วแต่อย่าลืมขอดูคะแนนมา แล้วเอาคะแนนนั้นแหละมาวิเคราะห์แล้วมีหลายคนที่ไปติวมาและการติวอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเราไปติวแล้วเราจะต้องมีชื่อแล้วเราต้องได้บรรจุการที่เรามีชื่อก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้บรรจุหรือได้รับการเรียกนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลา เราจะต้องเอาข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ แล้วก็เตรียมความพร้อมต่อ นะคะแต่ถ้าคิดว่าเราทำมาหลายรอบแล้วสอบไม่ได้สักที เราจะต้องหาตัวช่วยแล้วนะคะเราจะต้องหาคนที่สามารถที่จะบอกเราได้แนะเราได้นำเราได้ ถ้าเรายังทำวิธีเดิมแล้วมันไม่ได้ผลเราก็จะต้องเปลี่ยนวิธี ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังทำวิธีเดิมๆอยู่ มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปหนีจากนี้ได้เลย หลายๆคนแบบมาดูคลิป มาดูแบบความรู้อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะทำให้เขาอะสอบได้แล้ว นั่นหมายความว่าเขาสามารถที่จะคิดวิเคราะห์เองได้ตามหลักการที่ลองให้ไปแบบคร่าวๆเท่านั้นเองนะ เขาสามารถที่จะดึงเทคนิคเหล่านี้ไปใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้ให้เข้ากับนิสัยของตัวเองเข้ากับ ความรู้ที่เขามีแล้วก็พัฒนาต่อยอดในส่วนที่เขาจะต้องพัฒ